กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นไดนาไมต์ ขึ้น 1,000 ถ้วยนั่นเองนะครับผม ก็แน่นอนขึ้นเป็นที่เรียบร้อย ปั๊บปั๊บเรียบร้อย โยนไปครับจังหวะนี้ก็แตก โอ้โหแรง กดอุปกรณ์เสริมแล้วดัก โอ้โห 6,000 เลยนะโคตรแรง โยนไปแล้วครับ โอ้โหทำลายหมดทุกอย่าง อย่าได้เหลือไว้ <laughs> โอ้โห ไอสัตว์ <laughs> โดนเลย <laughs> โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้ ก็บอกเลยว่า สิ่งที่ผมเตรียมให้กับตัวของไดนาไมต์เนี่ย อย่างแรกเลยนะครับ ก็เป็นอุปกรณ์เสริมที่สามารถทำให้ศัตรูเนี่ย มันสามารถติดสตันได้นั่นเองนะครับ บอกเลยว่าอุปกรณ์เสริมอันนี้โคตรที่จะมันนะ เล่นโคตรที่จะง่าย ส่วนพลังดวงดาวที่ผมใช้เนี่ย น่าจะเป็นพลังดวงดาวไอ้กระโดดนั่นเองนะครับ ใช่แล้วมันน่าจะเป็นอันกระโดดนั่นแหละ เรียบร้อย โยนไปครับจังหวะนี้บรุม <laughs> โคตรแรง <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หลบแบบมีสไตล์ แล้วจังหวะนี้เพื่อนของเราว่าไงครับ ยิงไปดิ สอดมาดิ เรียบร้อย สวย ง่ายเลย เชับเชับ ไม่รอด นี่ไง นะ โอ้โห ไม่โดน ไปไหนล่ะ อันนั้นนั่นนั่นนั่น เชือบ <laughs> หลบหลบ นี่ 8,300 โคตรแรง <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เอาดิ อุ้ย <laughs> เฮ้ย นี่ไง โยนไปดิ เรียบร้อย แตกไป เอาละครับ จังหวะนี้ว่ายังไงครับ โอ้โห เพื่อนของเราก็ใส่นัว ใส่นัว เรียบร้อย โยนดัก โยนดัก โยนดักครับ เรียบร้อยแตก <laughs> สบาย เอาเรียบร้อยเลยเพื่อนกู เกมนี้เราน่าจะแพ้นะถ้าจำไม่ผิด โอเค โบะโบะ โบะ โบะ โยนติไปไม่แตกด้วยโอ้โหอึดเกิน แล้วก็โบะโบะเรียบร้อย ไม่ตาย โยนไปครับโยนไปครับนี่ไงเรียบร้อยครับแตกไป เก็บสายฟ้า ให้หมด โยนไปโยนไป เรียบร้อยครับแตกไปครับ โหถ้าไม่ตายนี่บอกเลยว่าใช้มันๆใช้เพลินๆ เฮ้ยโอ้ย โอ้ย เอ้ยเกือบตาย โอ้ตายว่ะ เรียบร้อยครับไปหวัน แล้วครับจังหวะนี้ว่ายังไงก็เรียบร้อยครับเป็นผมนะครับที่เก็บไปได้แล้วว่ายังไงครับโอ้โหเจอโอ้โหเจอหนักแล้วเรียบร้อยครับเป็นผมนะครับที่ยังเก็บไปได้อยู่แล้วใช้ถ้าไม่ตายไปครับโอ้โหจังหวะนี้ รู้สึกจะไม่โดนใครแต่ไม่เป็นไรครับโอ้โหโยนไปโยนไปแล้วจังหวะนี้เรียบร้อยครับเป็นผมนะครับที่เก็บไปได้มาดิโอ้โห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 เรียบร้อย <laughs> ปาบ ปาบ โคตรแรงถ้าไม่ตาย5,700ยังไม่แตก โยนไปไม่โดน เรียบร้อยครับแตกไป นี่ไงใช้แล้วแม่งกด hyper charge ทีหลังนะไม่ทัน พลาดเลยแต่ไม่เป็นไรใส่ ใส่ ใส่ เรียบร้อยครับแตกเป็นเพื่อนของเราแล้วก็ที่เก็บไปได้แล้วจังหวะนี้ว่ายังไงครับผมโยนไปแต่เขายังหลบได้อยู่กระโดดไป นี่ไง โอ้ โอ้ยมาเต็มเลย 5,000 นะ เรียบร้อยครับเป็นผมแล้วก็ที่เก็บไปได้ เอาไม่อยู่ไปไหนแล้วล่ะ โอ้ยังหลบได้อีก <laughs> เรียบร้อยไม่มีพลาด เกือบตาย นี่ไงได้ นี่ไงโอ้โห สโล <laughs> โอ้ เชด สวยจัด เออ โอ้ย โอ้แตกเลยเหี้ย แม่งสวนแรงด้วย เฮ้ยมันโดดหลบ แล้วก็จังหวะนี้ว่ายังไงครับเป็นผมนะครับตีโยนไป ยังอยู่ โยนไป อุ้ยเกือบเหี้ยแล้วไงเมื่อกี้ โอ้ย โอ้โหเรียบร้อยครับไปว่ะ เกือบตายอุ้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 ยเกือบ ได้ถ้วยแล้วโคตรง่าย โอ้ เดี๋ยวผมชาร์จแบตก่อน
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror.
โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้เราอยู่ในเกมมาว่ายังไงครับโยนไปครับโดนเชลลี่แต่ยังไม่แตกนะแล้วนี่ไงติดสตันไปดิเรียบร้อยครับแตกไป เอาดิ อันนะ เรียบร้อยเอา เรียบร้อยแตกไป ทำไปตายแบบเอาเรื่องมาก เรียบร้อย โยนไปครับเรียบร้อย 7,900 โคตรแรง หลบอีก อ้าวตาย มันมีตัวใหม่เกิดไม่ เด้งกลับเกือบตาย อู้เกือบแพ้ <laughs> อู้เกือบแพ้ว่ะ เรียบร้อยโคตรชิล เรียบร้อยไปหวันไปหนุ่มโอ้โหโคตรแรงว่ะ สวยจัด โอ้โห โดนลอย สู้ไม่ไหว อืม อืม เออ เออ ผมเน้นบุกนะครับคุณผู้ชม ตัวโหดเลย ตัวมันเลย โยนไปครับ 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 โยนอันติไปครับ โอ้ โอ้เรียบร้อยแตกแพ้เลย <laughs> เรียบร้อย โอ้โหเรียบร้อยเลยกู โอ้ย ง่วงนอนเว้ย ด่านนี้นี่เดี๋ยวเอาตัวไหนมาเล่นดีวะ ถ้ายังเป็นด่านนี้อยู่เนี่ย เพราะว่าน่าจะเอาบัสมาเล่นน่าจะ work อยู่นะบัสหรือว่าตัวของทาร่าอะไรเงี้ย น่าจะเอามาเล่นได้ work อยู่ ถ้าเป็นด่านนี้นะ เปิด map เพลินๆยาวๆเลย <laughs> เกมเมื่อกี้ไม่ค่อยมีอะไรนะแต่ว่า ช่างแม่ง <laughs> โอเคครับเดินมาดักครับ เรียบร้อยดักฟรีสปอร์ต โคตรง่าย แม่งถ้ากูได้ดักอย่างนี้บอกเลยยังไงก็ได้
Running from the past, wanna escape my pain. I just wanna be a better person, I deserve this, I just wanna break these chains. Always destined for greatness, true to myself, I never fake it. Seen too many once, I just so they get famous. And when I say that
โยนไปครับแตกหนึ่งครับ 8,300 แต่ยังเหลืออีกตัวหนึ่งเอาเรียบร้อยครับแตกไป แล้วว่ายังไงครับจังหวะนี้เรียบร้อยครับเป็นเพื่อนของเรานะครับที่เก็บไปได้แล้วยังไงต่อครับโอ้โห มาครับสู่จันหน้าแล้วจังหวะนี้ใส่โดดเข้าไปครับยังไม่โดน ไม่น่ารอด เก็บเรียบเลยว่ะทีมกู เกมสุดท้ายครับ ตา ถ้ามึงเข้าตรงนี้ก็แพ้แล้ว นี่ไง เรียบร้อย ก็จะง่าย เรียบร้อยครับติดที่ไม่ตาย และถ้าไม่ตายแล้วโยนต่อไปแล้วเรียบร้อยครับเป็นผมนะครับที่เก็บไปได้แล้วโยนอีกครับ หายไปหมดเลย เอาแม่งอยู่ตรงนี้ ซวยเลย แพ้ <laughs> โอเคครับคุณผู้ชมนะ พันถ้วยเป็นที่เรียบร้อยครับไม่ได้ยากเย็นอะไรนะใช้เวลานานหน่อย แต่ก็ ถือว่าไม่แย่นะตัวเนี้ยเล่นสนุกดี โอเคก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับ